กว่าจะมาได้ฮะหนึ่งศูนย์เจ็ด ล่าช้ามาเยอะอยู่นะฮะประมาณร้อยกว่านาที ตอนนี้ไม่ทราบชะตากรรมของขบวนหกนะครับเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ เหลืออีกแค่สองขบวนนะฮะก็คือห้าหนึ่งกับหกนี่แหละมาดูที่หนึ่งศูนย์เจ็ดก่อนเสียเวลามานะฮะอัลสตอม สี่หนึ่งสองสี่
การ
มาถึงตีสองกว่าท่านผู้ชม ตอนนี้ตีสองสามสิบแปดฮะ
ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถ
โห
ครับ ครับรถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งไปรถเดินเที่ยวขึ้นที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
บสสสามหกอีกแล้ว
จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปรษณีย์เด่นชัย มีตัวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่าน
ลงมาแค่ไม่กี่คนนะครับ
กลับขึ้นเรือได้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ลงมาประมาณสองสามคนนะครับ
กับเป็นรถชานชาลาที่หนึ่งไปรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งศูนย์เจ็ดจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปรษณีย์เด่นชัย
โห เพิ่งมานะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด
ของไปรษณีย์ชุมแสงแล้วจะไปส่งผู้โดยสาร สถานีบางปูนาคสะพานหินพิจิตรไปรษณีย์ต่อไปลำดับครับ
บสสสามหกอีกแล้วครับ สงสัยติดใจนะฮะพ่วงมาบ่อยมาก บอร์ดสีน้ำเงินบอร์ดสีแดงนะครับ ไม่รู้ขบวนหกอยู่สถานีอะไรแล้วท่านผู้ชมใครรู้คอมเมนต์มาได้ครับ เหลือสองขบวนนะฮะห้าหนึ่งกับหก